บรรยากาศ โอ้ยมุมนี้สวยมาก พัทยา บรรยากาศพัทยานะ จะไปเที่ยวจอมเทียนค่ะ กินข้าวตะกี้นี่ว่าจะไปกินข้าวจอมเทียนไม่ไหว แวะกินที่นาเกลือก่อน พอกินเสร็จแล้วก็ลองมา มาจอมเทียนลองมาดูตรง อ่า อะไรนะ เห็นเขาว่าร้านอาหารอะไรนะ เดอะออกซิเจนเขาว่างั้นนะ จะไปถูกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย Google พาไป Google พาไปนะคะ ไม่รู้จะถูกหรือเปล่า เดอะออกซิเจนนะคะ ไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปนู่นค่อยว่ากันใหม่ แต่กินนี่หิวข้าว ไปแวะกินที่นาเกลือก่อนตะกี้นี่ ว่าตืดตืดปี
Taxi.
อยู่วะเนาะ
Ja.
เดอะออกซิเจน เห็นว่าเป็นสถานที่สวยมากน่านั่งเขาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูเพราะว่าอยากไปนั่งดูวิวด้วยชมวิวอะไรประมาณนี้ แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เขาบอกวันเสาร์วันอาทิตย์จะคนเยอะไม่อยากมาวันเสาร์วันอาทิตย์ อุ้ยสถานที่อะไรเนี่ย เขามีงานอะไรอ่ะ สวยจังเลย อ๋อเป็นร้านอาหารกลางคืนเหรอ อืมก็จัดงานอะไรเนี่ยเขามีงานอะไรกันเนาะนะคะพัทยา มีงานอะไรกันเนาะ อืม มี อืมหาดพัทยา คนเยอะ คนเยอะจังเลย คนเยอะ อืมฝรั่งออกมานั่งกันเยอะแล้วเต็มเลยโอ้โหคนเต็มเลย